พิซซ่าแห่งความอันตราย ซีซั่นหนึ่ง อี พี สาม เอ ฮอปลัก เริ่มต้นมา แอน ให้สปิกกับพอลลี่ดูแมวของแอนที่ชื่อว่าโดมิโน สปิกกับพอลลี่ชอบและรักโดมิโนมาก แอนได้กลิ่นอะไรบางอย่าง เน่าๆเหม็นๆ เหมือนมีตัวอะไรคลานไปใต้บ้านแล้ว ตาย สปิกได้ลองดมบ้าง และได้บอกกับแอนว่าแย่กว่านั้นฮอปป๊อปทำอาหาร สปิกได้เปิดประตูบ้านและก็กลิ่นเหม็นโชยมาอย่างแรง แล้วสปิกก็ปลิวออกไปจากบ้านฮอปป๊อปก็กำลังทำอาหารอย่างอร่อยอร่อยสำหรับเขาสปิกได้เดินมาหาฮอปป๊อปและถามว่า แผนปีนี้คืออะไรเหรอฮอปป๊อป วางยา ผู้แข่งคนอื่นเหรอ ฮอปป๊อปได้เอาช้อนไม้มาตีหัวสปิกและบอกว่า แผนปีนี้คือชนะ แอนได้เดินมาหาฮอปป๊อปและถามว่าชนะเหรอ ฮอปป๊อปได้ตอบไปว่า งานแข่งประจำปีของหมู่บ้าน เราชาวกบตั้งตารอสุดยอดการแข่งขันนี้ทุกปี ครอบครัวที่ทำได้อร่อยที่สุดจะได้รับความรักและเหรียญทองแดง และครอบครัวไหนที่ทำอาหารได้ห่วยที่สุด จะถูกขังไว้ในกรงทั้งคืน ที่ต้องอยู่ในกรงแห่งความอัปยศพัมพอมพอมสปิกได้บอกกับแอนว่า พวกเขาแพ้กันทุกปีเลย และทุกคนก็ได้กลุ้มใจ แอนได้บอกกับทุกคนว่า ถ้าว่าฉันจะปล่อยให้ครอบครัวกบสุดโปรดของฉันไปลงเอยในกรงพวกนายคิดผิดแล้ว และแอนได้บอกว่าในทางเทคนิคแล้วฉันไม่ใช่พวกแพนเทอร์ แต่ก็อาจช่วยพวกนายได้ แอนได้ถามกับฮอปป๊อปว่ากำลังทำอะไรอยู่ ได้บอกกับแอนว่า นี่คือสูตรตำราอาหารที่เราใช้มาเป็นเวลานานแสนนาน ได้บอกกับคนอื่นว่าเราจะทำพิซซ่ากัน ทุกคนรักมัน ยกเว้นฮอปป๊อป และฮอปป๊อปได้บอกว่า เรามาทำอาหารที่เคยทดสอบกันแล้วดีกว่า พายบึงลามเมือก แอนกับสปิพอลลี่กับสปิกได้ร้องขอกับฮอปป๊อปว่า พิซซ่า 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 แอนได้บอกวัตถุดิบในการทำพิซซ่า ก็คือแป้ง ชีส มะเขือเทศ และโหระพา ปิกได้บอกว่า บางทีเราอาจจะใส่สับปะรดในพิซซ่าของเราก็ได้ แอนได้บอกกับสปิกว่า อย่าแม้แต่ที่จะคิด ที่จะวางสับปะรดในพิซซ่าของฉัน เด็ดขาด เหล่าครอบครัวแพนเทอร์ ได้ไปที่เบเกอรี่ แล้วไปหาคนอบขนมปัง คนอบขนมปัง ได้บอกว่าถ้าอยากได้แป้ง เด็กคนนี้ต้องแต่งงานกับลูกของฉัน น่ากลัวสุดๆ ก็ได้บอกว่า ได้ แล้วฮอปป๊อปได้บอกว่า รู้ไหม ถ้าเราใช้สูตรดั้งเดิมเราก็ไม่ต้องขายสปิก แล้วแอนก็ได้บอกว่า ไม่ ตำราเก่ามันเก่า ความสุขภายนอกจิ๊บจ้อยของสปิก คือราคาจิ๊บจ้อยที่ต้องจ่ายเพื่อพิซซ่า และลูกสาวของคนอบขนมปังได้เดินมาหาสปิก และบอกว่า ฉันเห็นภาพความตายของนาย และสปิกได้บอกว่า ฉันหวังจริงๆว่าคงเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ และลูกสาวของคนอบขนมปังได้บอกว่า เป็นอยู่แล้ว ฮ่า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 และแอนได้บอกว่า ยินยินดีด้วยกับลูกชายใหม่ ทีนี้เอาแป้งโดบ และแอนได้บอกว่ายินดีที่ได้ทำธุรกิจกัน มา ครอบครัวแพนเทอร์ได้มาที่โรงทำชีสของมิสซิสโคเกอร์ ทุกคนต้องล่อวัว และจากนั้นทุกคนก็ล่อวัวเข้าคอกได้สำเร็จ และจากนั้นมิสซิสโคเกอร์ก็ให้ชีสกับทุกคน และจากนั้นอยู่ดีๆก็ข้ามาทุกคนก็ได้โหระพา เป็นที่เรียบร้อย น่าจะหายากน่าดู สปิกก็ฟันหัก ฮอปป๊อปก็เกือบที่จะเสียก้นไปแล้ว ต่อไปก็ต้องไปเอามะเขือเทศ และโชคดีพวกเขามีแผนที่ สปิกได้บอกกับแอนว่า รู้ไหม ฉันไม่เคยกินมะเขือเทศมาก่อนเลย ไม่มีใครขายมันเลยฮอปป๊อปก็ได้บอกว่า เพราะมันเป็นพืชที่อันตรายมาก และฮอปป๊อปก็ได้บอกกับแอนว่า ขอแนะนำให้ใช้พรุนแทนมะเขือเทศ และแอนก็ได้บอกว่า เป็นผักที่อันตรายเหรอ อย่านะ ก็ดูไม่ค่อยอันตรายมาก จากนั้นฮอปป๊อปก็โดนจับกิน เป็นคน จากนั้นก็แอน จากนั้นก็สปิกและพอลลี่ และก็โดนกินหมดเลย และจากนั้นทุกคนตกลงมาเกือบโดนน้ำย่อย จากนั้นวัตถุดิบทั้งหมดที่หามาอย่างยากลำบาก ก็ตกไปในน้ำย่อย ในกระเพาะของเจ้าสัตว์ประหลาดมะเขือเทศ และจากนั้นแอนได้คิดอะไรออก และแอนได้ถามกับฮอปป๊อปว่าในตำรามีเขียนมีอะไรเขียนเกี่ยวกับมะเขือเทศอะไรอีกไหมป๊อปได้บอกว่าไม่มีอะไรเขียนเลยนอกจากลำต้นของมะเขือเทศ พอกินแล้วมันจะอร่อยมากถ้ากินแบบดิบ <laughs> แล้วก็ตูม ทุกคนออกมาจากกระเพาะและก็กินมะเขือเทศ ย้ำ นี่คือการ์ตูนเด็ก ย้ำ นี่คือการ์ตูนเด็ก จากนั้นเสียงระฆังได้ดังขึ้น แอนเลยบอกให้ทุกคนรีบไปทำอาหารกันฮอปป๊อปได้คิดอะไรออกโดยการเอามะเขือเทศไปทำผสมในพายจากนั้นงานก็เริ่มขึ้น อาหารของทุกคนดูน่ากินหมด ยกเว้นของพวกแพนเทอร์ ที่ดูไม่น่ากินเลย จากนั้นนายกโทสตูได้มาลองชิมอาหารทั้งหมด และจากนั้นครอบครัวแพนเทอร์ก็ชะตากรรมเหมือนทุกปี ที่โหล่และกรงแห่งความอัปยศ และจากนั้นนายกโทสตูก็สั่งให้กบตัวหนึ่งจุดไฟอาหารของพวกแพนเทอร์ทิ้ง และจากนั้นแอนก็โดน จากนั้นก็มีตัวมีกบโยนอะไรบางอย่างใส่หน้าแอนนั้นทุกคนก็ได้โยนก้อนอัปยศใส่พวกแพนเทอร์ที่อยู่ในกรง จากนั้นตอนจบฮอปป๊อปก็ได้บอกว่า เฮ้ย ขนบทางทำเนียมทำเนียม ช่างเป็นอะไรที่สวยงาม แล้วจากนั้นก็โดนก้อนอัปยศปาใส่หน้า แล้วจากนั้นก็ได้ตะโกนบอกพวกกบบ้า จบไปแล้วนะครับกับ amphibia ซีซั่นหนึ่ง อี พี สาม เอ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ